แชร์ประสบการณ์การพนันจากทางบ้านนะครับ หัวข้อ topic วันนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ วิธีการเลิกพนันเลิกเล่นสล็อตนะครับ ก็คืออย่าเสียดายเงินที่เสียไป หาอะไรทำให้ลืมมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อ topic นี้กัน เพื่อนๆสามารถแชร์นะครับ วิธีการเลิกการพนันนะครับ วิธีการเลิกเล่นสล็อตเลิกเล่นบาคาร่าต่างๆนะครับ มากันได้เลยนะครับ แล้วก็ ประสบการณ์ของแต่ละท่านนะครับล้วนนะมีค่าช่วยให้คนที่นะครับจะหันมาเล่นนะครับ หรืออยากที่จะรวยจากการพนันเนี่ยนะครับ ได้ตระหนักถึงว่า เฮ้ยการพนันไม่ได้ทำให้ใครรวย แล้วก็การพนันไม่ได้ มีข้อดีหรืออะไรนะมันมีแต่ข้อเสียนะครับ มันมีแต่ทำให้เรานะครับล่มจมมีแต่ทำให้เรานะครับเสียคนนะ ฝากกันไว้นะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย นะครับ ขอ อ่านให้ฟังนะครับ วิธีการเลิกการพนันนะครับ มีครับ 1. อย่าเสียดายเงินที่เสียไป 2. หาอะไรทำเพื่อลืมมัน 3. คิดว่ามันเป็นโปรแกรมมันล็อกชื่อเราวันนี้นะครับ มันให้พรุ่งนี้ ก็เสียนะครับ เลยผมเล่นมาทำมาทุกวิธีและนะครับทุน 10,000 เอาวันละ500 เล่นแบบมีวินัยผมยังหมดตัวเลย วินัยหรือไม่มีวินัยไม่เกี่ยวกันเลยนะ เรื่องของการพนันเนี่ยพวกนี้มัน วางแผนเอาไว้แล้วนะครับว่า จะเอาเงินจากคุณได้อย่างไร เพราะฉะนั้นต่อให้คุณมีวินัยมีสูตรลับมีอะไรก็ตาม เสียแน่นอนนะครับ คือ มันได้ วันสองวันก็จริงนะมันได้อาทิตย์นี้ก็จริงแต่เดี๋ยวก็เสียหมดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะหลักการพนันเนี่ย มันให้คุณเนี่ยเพราะมันอยากจะดึง นะครับดึงเงินคุณให้ได้มากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็อยากจะให้คุณเนี่ยอยู่กับมันนานๆเพราะเมื่อใดก็ตามที่คุณอยู่กับมัน นานขึ้นเนี่ยนะครับ มันก็จะ ทำให้คุณรู้สึกติด รู้สึกหลงกับการเล่นนะรู้สึกหลงรู้สึกติดยิ่งได้ยิ่งเล่น ยิ่งเสียยิ่งเล่นนะไม่ว่าได้หรือเสียนะครับจุดจบ เหมือนกันคือหมดตัวนะครับได้วันนี้พรุ่งนี้เสีย เพราะคนเราเนี่ยเวลาทำอะไรปุ๊บแล้วมันได้กลับมาเนี่ยเราจะมองมันว่า เฮ้ยดีว่ะ คราวนี้ก็ลงไปอีกนะลงเยอะไปกว่าเดิมนะจะได้มากขึ้นกว่าเดิม พอลงไปเยอะกว่าเดิมนะครับได้ไม่อุ้ย ก็คราวนี้ขายนู่นขายนี่ลงไป เยอะกว่าเดิมกะทุ่ม กะรวยในไม้เดียวปรากฏว่า สุดท้ายนะครับไม่เหลือนะสุดท้าย เสีย พอเสียปุ๊บ คนเวลาเสียเนี่ยมันจะไม่ได้หยุดเล่นนะ เวลาเสียมันจะอยากเอาคืนนะมันเป็น อะดรีนาลีนอะสติสตังเนี่ย สตังเนี่ยเสียไปแล้วนะสติเนี่ยก็เสียไปด้วยนะ สติไม่มีแล้วนะครับมันก็อยากเอาคืนเพราะนั้นวิธีการเอาคืน ก็ต้องหาทุนใหม่ นะการหาทุนคือเราทุ่มไปหมดแล้วไง การจะหาทุนใหม่ก็ต้องหนึ่งหลอกคนนู้นคนนี้เพื่อยืมเงินมา เอาของอะไรที่อยู่ในบ้านเนี่ย ของอะไรที่มีค่าไปขายไปจำนำไว้ก่อน กะว่าเดี๋ยวเราเอาของทุกอย่างคืนมาแล้วปุ๊บจะไปไถ่คืน นะ พอขายปุ๊บได้เงินมาก้อนโตเลยกะว่าจะจัดการนะคือพอ เราเสียเนี่ย นอกจากอยากได้คืนแล้วนะความที่มันเป็นอารมณ์ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เพราะอยากจะเอาคืนให้เร็ววัน เพราะนั้นจะทุ่มทั้งหมดนะทุ่มเงินทั้งหมดนะครับก้อนเดียวเพื่อกะวัดดวง ได้ กลับมา ให้หมดนะพอทุ่มไปปุ๊บ คราวนี้ก็ไม่ได้ตามเคยพอไม่ได้ทำไงอ่ะ ไม่ได้มันก็ เริ่มที่จะหาทางออกอย่างอื่นละ ไอตอนที่เราไม่ได้เล่นการพนันนะ เราแทบจะ ไม่รู้เลยนะว่าจะหาเงินวิธีไหนอย่างไรบ้างแต่พอเราเล่นแล้วเสียเนี่ยนะ หลายคนเนี่ย ความคิดกระจ่างในเรื่องการหาเงินเลยจะยืมคนนู้นคนนี้จะยืมนั่นยืมนี่จะเอาเงินทางนู้นทางนี้มาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันอยากจะเอาคืนไงมันอยากจะเอาสิ่งที่เสียไปคืน นะแล้วก็ พอมีความคิดแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับมันจะหาทุกวิถีทางเพื่อให้เอาเงินมาลงอีกลงอีกและยิ่งลงเท่าไหร่ก็ยิ่งไม่เหลือนะครับสรุปสุดท้ายการที่จะมารู้ตัวหรือมีสติคือ ไม่เหลือใครให้ยืมแล้วไม่เหลือใครให้กู้ไม่เหลือบัตรไหนให้รูดแล้ว แล้วก็ไม่เหลืออะไรให้ขาย นะครับสรุปสุดท้าย ไม่เหลืออะไรนะครับ ไม่เหลืออะไรเพราะนั้นใครที่พลาดนะไปเล่นการพนันแล้วเสียถ้าวันนี้คุณเสีย1,000 10,000นะครับมันยังดีกว่าเสียมากกว่านั้น ปล่อยมันไปเถอะครับนะ เพราะนั้นการเล่นที่ดีอย่างที่ ท่านผู้ฟังนะครับคอมเมนต์มานะแชร์ประสบการณ์มาคือเล่น เลิกที่ดีเลิกการพนันที่ดีเนี่ยคือ1อย่าเสียดายสิ่งที่เสียไป อะไรที่เสียไปแล้วปล่อยไปไม่ต้องหวังที่จะเอาคืนเพราะไม่มีทางที่จะเอาคืนได้นะครับยิ่งเอาคืนยิ่งหนักเหมือนขุดหลุมยิ่งลึกยิ่งขึ้นมาไม่ได้นะครับ แล้วก็หาอะไรนะก็ไปหาอะไรทำไม่ให้มันฟุ้งซ่านอ่ะ ไม่งั้นคุณก็ต้องจดจ่อนะ ไปหาอะไรทำลบแอปลบอะไรทิ้งไปนะครับแล้วก็คิดมันว่าไอการพนันเนี่ย โดยเฉพาะที่เป็นรูปแบบของออนไลน์เนี่ยนะครับมันโกงกันได้นะ คือเรา เราไม่รู้หรอกไอ้พวกนี้มันเป็นเรื่องของโปรแกรม นะครับมันโกงกันได้มันจะล็อกคุณไอ้นู่นไอ้นี่ได้เพราะนั้นอย่าไป ใส่ใจอย่าไปสนใจมัน ฉะนั้น การพนันเนี่ยนะครับ การพนันเนี่ยการไม่เข้าไปยุ่งกับมันเลยจะดีสักกว่านะครับแล้วก็ผมหวังว่าทุกท่านจะไม่ข้องเกี่ยวกับมันและใครนะครับที่เสียไปแล้วนะวันนี้ เรา หยุด มันก็พอที่จะฟื้นกลับคืนสิ่งที่เคยเสียไปได้นะกลับคืนด้วยการทำงานที่สุจริตนะครับหาเงินที่สุจริต ขายนู่นขายนี่ก็แล้วแต่คุณนะคือแค่อย่าไปหาเงินทางลัดมัน แล้วก็การพนันนะครับไม่ใช่ แหล่งหาเงิน นะคุณไม่สามารถหาเงินหรือทำเงินหรือรวยจากการพนันได้อย่างยั่งยืนใช้คำว่ายั่งยืนเลยนะเพราะว่า คนเราเนี่ยเวลา จะเข้าไปนะผมรู้จักกับรุ่นน้องคนหนึ่งเนี่ย แบบนี้เลยเขากะว่า เข้าไปนะเป็น user ใหม่ กะ จะได้แค่ครั้งเดียวแล้วจะเลิก คนเราเนี่ย ถ้าเข้าไปยุ่งกับมันแล้วเนี่ย แล้วหวังว่าจะได้ครั้งเดียวแล้วเลิกเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยอ่ะผมไม่เคยเห็นใครที่ได้ครั้งเดียวแล้วเลิกเลยนะ พอเข้าไปปุ๊บ ได้ มันก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นพรสวรรค์มันคิดเอาเองนะเป็นพรสวรรค์ มันเป็นทางของเราแล้วมันเป็นแหล่งรายได้ของเราแล้ว มันก็จะลองอีก มันจะเริ่มจากเอากำไรไปลองเงี้ย นะลองอีกพอลองอีกปุ๊บเสีย ไม่ได้เว้ย ลองใหม่นะเสียอีก จะเอาเงินที่เสียไปคืนลองอีกนะคือ ไม่มีทางไอ้คำว่า ลองเล่น ได้ครั้งเดียวแล้วจบไม่เห็นมีเลยได้ครั้งเดียวแล้วจบมีแต่ ถลำลึกเข้าไปจน กลับตัวไม่ได้กลับตัวไม่ทันนะครับ จะนึกได้ก็ต่อเมื่อนะคุณสูญเสียสิ่งสำคัญหลายหลายอย่างไปทั้งเรื่องของเงินครอบครัว นะเรื่องของความไว้ใจต่างๆนะครับ ก็ฝากกันไว้นะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย แล้วก็สามารถแชร์ประสบการณ์การพนันจากทางบ้านได้นะครับ ผ่านใต้คอมเมนต์ด้านล่าง